รอบบ้านเรา ฟังข่าว ชวนคิด สะกิดใจ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบบ้านเราค่ะ ซึ่งออกอากาศโดยวิทยุสราญรมย์กระทรวงการต่างประเทศที่คลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า ค่ะ ซึ่งในวันนี้ดิฉันวิจิตราธนสุกาญจน์
และผมทสพล ลิปตพัลลภ
ค่ะ จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการในเช้าวันนี้ค่ะ ซึ่งเอ่อเราสองคนมาจากกรมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ ซึ่งรายการของเราก็จะออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีเวลา หกโมงเช้าถึง หกโมงครึ่งค่ะ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของภารกิจของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ ซึ่ง เมื่อพูดถึงกรมความร่วมมือระหว่างประเทศแล้วก็คือกรมของเราเนี่ยก็จะมีภารกิจหลักในการให้ความร่วมมือเพื่อการพัฒนากับต่างประเทศค่ะ ก่อนจะพูดถึงว่าเราทำอะไรนั้นก็จะขอย้อนกลับไปที่ ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า Official Development Assistance หรือว่าเรียกกันว่า โอ ดี เอ ซึ่งก็จะมีอยู่สามประเภทด้วยกัน ซึ่งประเภทที่หนึ่งเนี่ยก็คือความช่วยเหลือของรัฐบาลที่ให้กับอีกประเทศหนึ่ง เป็นการให้ไปเปล่าๆ ก็เรียกว่า grant อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นความช่วยเหลือ ที่รัฐบาลให้กับอีกประเทศหนึ่งกู้เงิน ก็เป็นเงินกู้ ซึ่งเป็นเงินกู้ผ่อนปลนดอกเบี้ยต่ำ ซึ่งประเทศที่ได้รับความช่วยเหลือและกู้เงินไปก็ต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยคืนนะคะ และในส่วนที่สามก็จะเป็นความร่วมมือด้านเทคนิคและวิชาการค่ะ ซึ่งส่วนนี้ก็จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับภารกิจหลักของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ ซึ่งในตอนที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดถึง ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาในเวียดนาม ซึ่งเราไปทำการส่งเสริมสหกรณ์ในเวียดนามค่ะ และในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงความร่วมมือในเวียดนามเช่นกันค่ะ ซึ่งเป็นการสอนภาษาไทยในเวียดนามค่ะ
ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการสอนภาษาไทยนะครับให้กับชาวต่างชาติความจริงทั้งในเวียดนามแล้วก็เกาหลีด้วยนะครับ ผู้ฟังอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเราถึงต้องไปสอนภาษาไทยให้กับคนในต่างประเทศด้วยบางทีเราอาจจะคิดว่าเดี๋ยวนี้เด็กไทยสมัยนี้อาจจะยังพูดภาษาไทยไม่ชัดเลยทำไมต้องไปสอนภาษาไทยให้กับต่างประเทศก็มีเหตุผลนะครับมันเป็นการสอนภาษาไทยที่มีผลประโยชน์ให้กับทั้งประเทศผู้รับการสอนภาษาไทยและกับชาวไทยเองนะครับประเทศไทยเอง เวลาเรามีโครงการสอนภาษาไทยเราก็จะสร้างบุคลากรจากต่างประเทศที่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้พอเรามีบุคลากร ที่สามารถสอนที่สามารถพูดภาษาไทยได้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย เป็นการช่วยผู้ประกอบการไทยที่อยู่ในประเทศเหล่านั้นและรวมทั้งผู้ประกอบการไทยที่อยู่ในประเทศไทยด้วยที่เราจะได้บุคลากรจากต่างประเทศที่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้และเขาก็จะมีความรู้ภาษาท้องถิ่นจากประเทศของเขาด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังเป็นการสร้างมิตรภาพและความผูกพันกับภาษาและวัฒนธรรมไทยหรือว่าทางศัพท์การทูตเราจะเรียกว่า soft diplomacy นะครับก็คือเป็นการทูตที่อาศัยวัฒนธรรมและภาษา ผู้ที่ได้รับ การฝึกสอนภาษาไทยจากต่างประเทศเขาก็จะเป็นเหมือนทูตทางภาษาหรือว่า language ambassador นะครับแล้วก็สำหรับตัวเขาเองเนี่ยเขาก็จะได้รับความ ได้รับความผูกพันได้เกิดความผูกพันกับประเทศและวัฒนธรรมไทยแล้วก็จะเป็นการสร้างโอกาสในการทำงานให้กับ ผู้ที่ได้รับการฝึกสอนภาษาไทยด้วยนะครับซึ่งภายใต้โครงการสอนภาษาไทยเรามีอยู่ในหลายประเทศตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น ที่เมียนมาที่กัมพูชาแล้วก็เวียดนามและแล้วก็ที่เกาหลี ในโครงการเหล่านี้เราก็จะมี วิธีการดำเนินโครงการคล้ายๆกันก็คือจะมีกิจกรรมเช่นการ การมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนมาเรียนภาษาไทยที่เมืองไทยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการจัดหลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้นแต่วันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คือกิจกรรมการส่งผู้เชี่ยวชาญจากไทยไป สอน ไปช่วยนิเทศแล้วก็ไปช่วยดูระบบโครงการการสอนภาษาไทยในต่างประเทศวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์พัทยาจิตเมตตานะครับซึ่งอาจารย์ก็ถือว่าเป็นอา อาจารย์ ผู้บุกเบิกเลยก็ได้ในการสอนภาษาไทยให้กับชาวต่างชาตินะครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีอาจารย์นะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์
อาจารย์อาอาจารย์พัทยาเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศไปสอนภาษาไทยที่เวียดนามและเกาหลีและล่าสุด ในเมียนมานะครับซึ่งเรากำลังจะมีโครงการสอนภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศมันดาเลย์ นะครับแต่วันนี้เราจะขอมาคุยกับอาจารย์ เรื่องประสบการณ์ของอาจารย์ทั้งในเวียดนามแล้วก็เกาหลีนะครับทั้งในการสอนภาษาไทยที่นั่นแล้วก็พูดถึง วัฒนธรรมของเวียดนามและเกาหลี ที่อาจารย์เคยได้พบมาเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
งั้นเราเราเริ่มคุยเกี่ยวกับประเทศเวียดนามก่อนไหมครับเนื่องจากว่าใกล้อาจจะใกล้ประเทศไทยมากกว่า
ค่ะ
ก็อยากจะเริ่มในเบื้องต้นเนี่ยอยากจะให้อาจารย์เล่าถึงว่าตอนที่อาจารย์ไปถึงเวียดนามตอนแรกเลยเพื่อที่จะไป สอนภาษาไทยเนี่ยอาจารย์พบว่าระบบสังคมและระบบการศึกษาเวียดนามสมัยนั้นเป็นยังไงบ้างครับเพราะสมัยนั้นนี่ไม่ทราบว่ากี่ปีแล้วครับ
เอ่อถ้าพูดถึงเวียดนามเนี่ยนะฮะก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรา แต่จริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนามในอดีตเนี่ยก็ไม่ค่อยจะราบรื่นนักนะฮะมาดีขึ้นในช่วงหลังๆเมื่อ เวียดนามเปิดประเทศแล้วก็ เขาก็ให้ความสนใจที่จะเรียนรู้ภาษานะครับ โครงการสอนภาษาไทยที่เวียดนามเนี่ย เริ่มจริงๆเนี่ยนะครับมันน่าจะมาจากสถานกงสุลที่ โฮจิมินห์ก่อน ก็คงไม่ได้สอน
ครับ
เป็นเรื่องเป็นราวก็เพียงแต่ว่าเปิดการสอนให้แก่ผู้สนใจโดยทั่วๆไป จากนั้นนะฮะผมมีโอกาสไปที่ฮานอยซึ่งเป็นมหาลัย แห่งชาติที่เขาสอนภาษาเขาเรียกว่าภาษามหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศ
อืม
แห่งชาติเวียดนามฮานอย
ครับ ครับ
ทำไมเขามีมหาวิทยาลัยนี้ผมก็สงสัยแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของ ผู้บริหารของเขานะฮะที่มีวิสัยทัศน์ ไกลก็คือมองว่า ภาษาเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร เวียดนามเป็นเป็นประเทศที่เขารักเรียนรักเรียนภาษามากๆต้องบอกว่างั้นแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ผมไปครั้งแรกเนี่ยก็สังเกตว่าเอ๊ะภาษาไทยเราเนี่ยเป็นภาษาต้องบอก เป็นภาษาสุดท้ายที่เพิ่งเปิดสอนนะ
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเรียนภาษามาแล้วเกือบจะทั่วโลก
ครับ
นะฮะ ถามว่าทำไมเนี่ย เขาก็ก็คงจะไม่รู้ว่าจะถามใครในเบื้องต้นก็คุยกับลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็บอกว่า เนี่ยลุงโฮลุงโฮคือใครก็คือ
โฮจิมินห์
ประธานาธิบดีโฮชิมินห์
ค่ะ
อืม
เป็นคนที่ รู้หลากหลายภาษามาก
ครับ
ทำให้เขา พูดง่ายว่าโลกทัศน์ก็กว้างไกล แล้วก็ยังถ่ายทอด หลักคิดตรงนี้แก่คนรุ่นหลังๆว่า ถ้าอยากจะชนะศัตรูให้เรียนภาษาศัตรู
อืม
ตรงนี้ก็น่าจะมาจากการเริ่มต้นที่เขากำลัง มีสงครามกับ อเมริกา ถูกไหมฮะแต่จริงๆแนวคิดตรงนี้เนี่ยคนเวียดนามเข้าใจไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปเป็นศัตรูกัน
ค่ะ
นะฮะเขาก็ตีความให้ถูกต้องว่า ถ้าเราอยากจะรู้ให้เท่าทันประเทศใดก็ตามที่เขาเหนือกว่าเรา หรืออยากจะเท่าทันเขาเนี่ยก็ต้องเรียนภาษาของเขา
ค่ะ
ครับ
จุดนี้เองเนี่ยคนเวียดนามจึง รักที่จะเรียนภาษา
ค่ะ
เปิดครั้งแรกเนี่ยเขารับเพียงแค่สามสิบคนนะ
อืม
แต่คนมาลง เลือกเรียนเป็นร้อย
อ๋อ
นะแล้วก็เป็นภาษาสุดท้ายนะอันนี้ประมาณสักสิบห้าปีที่แล้ว
ครับ
ก็น่าจะประมาณพศสองพันห้าร้อย
สี่สิบสี่สี่สามสิบสี่ครับ
สี่สิบสี่ สี่สิบสี่สี่สิบห้าผมไปครั้งแรกเลยนะฮะ
ครับ
แต่ก็คัดให้เหลือเรียนเพียงแค่สามสิบคน
อ๋อ
นะฮะอันนี้เป็นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ทีนี้ในแง่ของการเรียนเนี่ย ทำไมเด็กเวียดนามถึงรักเรียน คนเวียดนามรักเรียนภาษาเขาจึงได้มีมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศแล้วรัฐเขาก็สนับสนุนอย่างถูกทางนะ
ค่ะ
การศึกษาของเขาเนี่ยเขาจัดระบบ จะว่าเป็นสังคมนิยมที่เขาจัดได้ง่ายก็น่าจะใช่
ค่ะ
เขาให้คนที่ถนัดทางไหนเรียนทางนั้น ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะมุ่งเข้าสู่มหาวิทยาลัยของเหมือนเราหมดในมหาวิทยาลัยเขามีไม่มาก
อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีโรงเรียนอาชีวะมีโรงเรียนเอ่อ เอ่อเกี่ยวกับ วิชาชีพ
ค่ะ
แล้วคนเวียดนามก็ให้การยอมรับในความแตกต่างตรงนี้
ค่ะ
คือหมายความว่าเอาละคุณเรียนมหาวิทยาลัยนี่คุณไม่ได้เหนือคนอื่นนะไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนชั้นนำ แต่วิชาช่างเนี่ย คุณทำไม่เป็นแต่พวกนี้ก็เก่ง
ครับ
นั่นก็ยอมรับซึ่งกันและกันฉะนั้นไม่มีปัญหา จะไม่มีปัญหาเรื่องเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรฮะ
อืม ค่านิยม
ค่านิยมที่ว่าล้นตลาด
ครับครับ
เรียนมาแล้วล้นตลาด
ครับ
แหมพูดไปแล้วก็ประเทศเราเนี่ยแหละนะครับเราก็พยายามหาทางแก้อยู่
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
จุดนี้เป็นจุดดีมากๆเลยนะฮะและอีกจุดหนึ่งที่คนเวียดนามมีค่านิยมสูงมากๆคือคนเก่งต้องเรียนครู
อืม
นั้นมหาวิทยาลัยครูของเขาเนี่ยนะฮะเป็นมหาวิทยาลัยวิชาชีพ ครูของเรายุคหนึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ยุคหลังๆเนี่ยเรากลับมองว่าเอ๊ะไม่รู้อะไรหรือเปล่าถึงจะต้องไปเรียนครู
ครับ
เขาเมื่อครูเก่งก็เหมือนกับแม่พิมพ์เบ้าหลอม
ครับ
ถูกไหมฮะ แล้วเก่งขนาดไหนฮะ ถ้าคุณเรียนแล้ว คุณได้ทุนด้วยนะ ถ้าเกรดคุณสูง แล้วถ้าคุณรักษาผลการเรียนไว้โดยตลอดคุณจะได้ทุนตลอดสี่ปีแต่ถ้าผลการเรียนของคุณลดลงมาเนี่ย เขาก็จะตัดทุน
มันก็เป็นแรงจูงใจ
อืม
โอ้เป็นแรง
ให้ยิ่ง
ครับ
จูงใจเลยตรงนี้ฮะ
นักเรียนยิ่งขยันเรียน
อืม
อ๋อนั้นนั้นครูของเขาเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นครูชั้นดี นะครับ
ค่ะ
อืม
อาจารย์คะเรากลับมาที่การสอนภาษาเวียดนามค่ะช่วงแรกทราบมาว่าการไปสอนภาษาเวียดนามเนี่ยเอ่อวิชาภาษาขออภัยค่ะสอนภาษาไทยให้กับนักศึกษาเวียดนามทราบมาว่าวิชาภาษาไทยเนี่ย
ครับ ภาษาไทยภาษาไทยครับ
เอ่อยังไม่เป็นที่นิยมมากนักใช่ไหมคะเพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ที่ไปสอน
อ่า ครั้งแรกเลยเพิ่งรู้จักมาเพิ่งรู้จัก
ใช่ค่ะแล้วอยากทราบว่านักศึกษาชาวเวียดนามในตอนนั้นเนี่ยมีความคิดมุมมองต่อการเรียนภาษาไทยอะค่ะ
อืม
ยังไงคะ
คือตอนนั้นก็มองเป็นความแปลกใหม่ซะก่อน
ครับ
นะว่าวิชานี้มันเป็นวิชาใหม่สุด เป็นวิชาที่ยังไม่ค่อยมีคนเรียน แต่วิชาอื่นที่เขาเรียนนะผมยกตัวอย่างแล้วกันเกาหลีญี่ปุ่นนะฮะภาษาอาหรับ ภาษา
อืม
จีนฝรั่งเศสรัสเซียมีหมด
ครับ
ถูกไหมฮะ นักศึกษาส่วนหนึ่งเนี่ยมหาลัยแห่งนี้เนี่ยเขาก็จะมีวิชาเอก แล้วก็จะมีวิชาโท
อืมค่ะ
อืม
วิชาโทเหล่านั้นเนี่ยเป็นวิชาโทที่เขารู้สึกว่าเรียนแล้ว เขาได้ประโยชน์แน่นอนเพราะก็มีสัมพันธ์ที่ดีต่อประเทศต่างๆเหล่านั้น
ครับ
ภาษาไทยเราเนี่ยก็เพิ่งจะไปเริ่มต้น แต่ก็มีนักศึกษาอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคิดต่างครับ มองว่าภาษาที่ยังไม่มีคนเรียนนี่แหละ จะทำให้เขามีโอกาสในทางสังคม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นอย่างนั้นซะด้วยนะ เออนะครับเขาเขาไม่ได้บังคับหรอกว่าคุณจะเรียนคุณสามารถจะเลือกเรียนทุก ภาษาที่จะเป็นวิชาโทได้ภาษาไทยแข่งกันเลือกเป็นร้อย วิธีการตัดสินง่ายๆคือไม่รู้ไม่รู้จะเอาคะแนนอะไรมาเป็นเครื่องวัดเพราะต่างคนเราก็ไม่รู้
ค่ะ
เขาก็ใช้วิธีว่าใครสมัครก่อนได้ก่อน
อืม
ผมก็ไปสอนสามสิบคนแรกเนี่ยนะฮะเขาก็เรียนแบบ เป็นของแปลก นะฮะ
ครับ
ฉะนั้นเวลาผมสอนเนี่ยผมมองว่าถ้าเราจะเริ่มต้นให้เขา เรียนรู้ภาษาเนี่ยเขาต้องพูดได้ก่อน อันนี้ผมเอาธรรมชาติผมหลักผมใช้หลักการเรียนรู้ภาษาโดยธรรมชาติ
ครับ
หลักสูตรก็ไม่มีนะฮะตอนนั้นหลักสูตรก็คือไปไปกับตัวครูได้แหละ
แล้วทีนี้อาจารย์ใช้ววิธีการยังไงคะคือเขียนขึ้นมาเองเลยหรือ
อืม
เออจุดเริ่มต้นของผมคือว่าผมก็มองว่าภาษาเมื่อมันมีไว้เพื่อการสื่อสารเนี่ย
เปล่า ค่ะ
และก็ธรรมชาติของการสื่อสารต้องเริ่มจากการฟังการพูดผมก็สอนฟังพูดเขาก่อน
ครับ
ค่ะ
เห็นไหมฮะผมก็หอบตำราไปนะ
อ่านอ่านเขียนนี่ยังยังไม่มา
ยังเอาไว้ที่หลังเลยเพราะว่า
ครับเอาไว้ที่หลัง
ทีนี้การฟังการพูดเนี่ย ผมก็มานึกถึงตัวผมซึ่ง ผมคิดว่าเอ๊ะอีตอนที่เราเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย เราเรียนน้อยมากนะ
ครับ
คนไทยเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียน เอ่อโครงสร้างทางภาษา
ค่ะ
เรียนการอ่านเรียนการแปลแต่ว่าการสื่อสารด้วยการพูดนี่น้อย ผมยอมรับเลยว่าผมมีจุดอ่อนตรงนั้นเหมือนกับเป็นวิกฤตอะแต่ผมรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าผมจะสอนลูกศิษย์ผมเนี่ย เขาจะต้องพูดก่อน วิธีการนี่คือผมมองว่าเขาจะพูดเรื่องอะไรล่ะ ผมก็เริ่มมาจัดระบบความคิดว่าเขาจะต้องพูดเรื่องไกลๆตัวก่อนใกล้ๆตัวก่อน เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเขา
ครับ
ผมจึงมาเขียนบทเรียนตั้งแต่บทแรกเช่นเรื่องของการทักทาย ถูกไหมฮะเรื่องของห้องเรียนของเรา เรื่องของเอ่ออาหารการกิน
ค่ะ
หรือเรื่องของ
อืม
กิจวัตรประจำวัน
ครับ
โดยบทเรียนของผมเนี่ยก็จะเป็นบทย่อยๆย่อยๆย่อยๆให้วงศัพท์แล้วก็ให้ตัวอย่างประโยค
ค่ะ
แล้วก็ว่าฟังพูด
ค่ะแล้วตอนนั้นอาจารย์ใช้ภาษาอะไรสื่อสารกับนักศึกษาชาวเวียดนามคะ
เออจริงๆผมมีประสบการณ์การสอนมาก่อนนะแล้วก็เคยได้รับแนวคิดว่าถ้าคุณสอนคนต่างชาติเนี่ย คุณต้องใช้ภาษาอังกฤษอ่ะ
อืม
แต่ผมไม่ครูภาษาไทย
ค่ะ
ผมก็ มีประสบการณ์และผมก็รู้ว่าไม่น่าจะใช่
ครับ
เพราะว่าถ้าเราจะสอนภาษาอะไรก็ตามเนี่ย เขาก็จะต้อง รู้ภาษานั้นๆและก็ต้องใช้ภาษาเป้าหมายเพื่อการสอน ผมใช้ภาษาไทยเลย
ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่
ตั้งแต่เริ่มแรก
อืม
วันแรกเลยใช่ไหมครับ
เออตั้งแต่วันแรกเขาก็จะแปลกหู
ครับ
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่ภาษาไทยผมใช้ภาษาไทยเป็นหลัก ภาษาอังกฤษจะใช้บ้างก็คือเพื่อเพื่อแก้ปัญหา แต่เวลาสื่อสารเนี่ยสอนเพื่อการพูดเนี่ยภาษาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้แค่เสียงพูดหรือถ้อยคำภาษาอย่างเดียวมันมีภาษาท่าทางที่เป็น non-verbal communication
ครับ
นะฮะผมใช้คำว่าสวัสดี ถ้าผมจะใช้ภาษาอังกฤษก็ผมเพียงแต่แค่ว่าใช้ใช้แนวเทียบว่าฝรั่งนะมันก็เป็น good morning good afternoon good night แต่ภาษาไทยเนี่ยคุณสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ครับ
แล้วเขาก็จะใช้แนวเทียบในภาษาของเขาเขาก็จะเอ่ยออกมาว่าอ๋อของเขาคือซินเจ้า
อ่าค่ะ
ใช่ไหมฮะมันจะเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อืม
ค่ะ
และผมไม่ได้ไปเคร่งครัดเคร่งเครียดกับการเรียนว่าวันนี้คุณจะต้อง เดินหน้าไปตามบทเรียนนะ วันนี้คุณสวัสดีได้
ค่ะ
คุณบอกชื่อตัวเองได้
ครับ
ใช่ไหมฮะ ประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
กับวันแรกในชั่วโมงแรกเนี่ย ลูกศิษย์ตั้งสามสิบคน ถ้าผมสอนเขาให้รู้จักคำว่าสวัสดีและพูดคำว่าสวัสดีได้ผมต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนี้เกือบจะไม่พอนะเพราะลูกศิษย์สามสิบคน
อืม
ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมจะเน้นนี่คือ ต้องฝึก ภาษาเป็นเรื่องทักษะ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ผมสอนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะมีบทเรียนไปเรื่อยๆเป็นระยะ ผมเขียนบทเรียนสัปดาห์ต่อสัปดาห์ พบเข้าสัปดาห์ละสองครั้ง บทเรียนผมก็จะสั้นๆง่ายๆ ถูกไหม
ครับแล้วจากจากจุดเริ่มต้นวันนั้นนะครับพอเวลาผ่านไปก็จะมีนักเรียนที่จบการศึกษาไปซึ่งตอนนี้เราก็มีบัณฑิตที่จบการศึกษาจากโครงการสอนภาษาไทยที่เวียดนามอยู่หลายคนไม่ทราบอาจารย์มีนักเรียนภาษาไทยคนไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษหรือว่านักเรียนคนไหนที่อาจารย์ได้ทราบว่าเรียนจบแล้วเรียนจบภาษาไทยแล้วมีความสำเร็จในทางด้านการงาน
อืม
บ้างไหมครับ
คือเมื่อเขาเรียนแล้วเนี่ยเราก็พูดได้นะก็เกิดแรงใจ นะฮะพูดได้ ผมก็ไม่ได้สอนพูดอย่างเดียว หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยก็จะมีการอ่านการเขียนเพื่อให้ครบทักษะในเรื่องของระบบการเรียนที่เป็นระบบถูกไหมฮะ
ค่ะ
เอ่อการอ่านการเขียนเนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างเออจะเขาเรียกว่ามันเป็นทักษะสัมพันธ์ที่ทำให้เขาพูดชัดขึ้น
ค่ะ
เห็นไหมฮะเข้าใจความหมายได้ดีขึ้น ออกเสียงได้ถูกต้องชัดเจน รู้ระบบโครงสร้างของไวยากรณ์ หลังจากที่เขาสื่อสารได้แล้วเนี่ยนะครับเขาก็เกิดแรงใจ เด็กบางคนก็ มุ่งมั่นที่จะเรียนให้มัน อยู่ในระดับที่พูดง่ายว่า เก่ง นะฮะมันก็เป็นเรื่องปกติของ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 กลุ่มผู้เรียนนะฮะมันก็จะมีหลากหลายแล้วล่ะ ก็เป็นเรื่องดีนะฮะตอนนั้นต้องต้องขอบคุณทางกรมวิเทศการเนี่ยขออนุญาตพูดพูดถึงสักนิดเถอะนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะเป็นโครงการที่เขาเขาส่งผมไป เขาก็บอกว่าไอ้โครงการที่เรามาสอนให้เขาเนี่ยมันก็เหมือนกับให้เปล่านะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ต่อยอดมันก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ เราก็เลยมีแนวคิดที่สำคัญก็คือว่าคงจะต้องหา ลูกศิษย์เก่งๆเนี่ย
ค่ะ
มาเรียน เพิ่มพูนในประเทศไทย
อืม ครับ
เพื่อจะกลับไปเป็นครู
ค่ะ
มันก็จะมั่นคงถาวรไม่งั้นเราจะไปส่งคนของเราไปตลอดถูกไหมฮะเด็กเก่งๆเหล่านี้เนี่ยรุ่นหนึ่งก็ผมพูดได้เลยว่าถ้าเพื่อการสื่อสารได้เนี่ยทั้งรุ่นสื่อสารได้หมด นะฮะครึ่งหนึ่งอยู่ในระดับที่ ค่อนข้างเก่ง แต่เราต้องหาคนที่เก่งที่สุดรุ่นนั้นก็ได้มาสองคน เป็นลูกศิษย์รุ่นแรกเลยผมยังจำชื่อเขาได้เพราะผมเป็นคนตั้งชื่อคนไทยให้เขานะฮะ
ค่ะ
อืมครับ
ชื่อไทยวันกับราตรี
อ๋อ
มาเมืองไทยเนี่ยถ้าไม่ถามว่าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่รู้นะ
อืมพูดชัดมากเลยใช่ไหมครับ
ทุกครั้งเนี่ยเขาจะต้องบอกว่า
ฮะ
ดิฉันหนูเป็นคนเวียดนามนะอ๋อ
<laughs>
นะฮะนะฮะเพราะเขาเขามุ่งมั่นตั้งใจแล้วคนเหล่านี้พอเขามาเรียนประเทศไทยก็คือเขาได้ทุนจาก
ค่ะ
กรมวิเทศตอนหลังเป็นสพร
ครับ
ค่ะ
ก็เรียนจะจบปริญญาตรี
ตอนนี้เป็น ครับ
ค่ะ
จบเรียนปริญญาโทเลยนะฮะ
ค่ะ
เรียนวิชาโทที่เวียดนามแต่มาเรียนปริญญาโทภาษาไทยที่เมืองไทยเป็นเรื่องเหลือเชื่อ
อืม
ค่ะ
เพราะเข้าเรียนกับหลักสูตรของนักศึกษาไทย
คือเรียนเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับไม่ไม่ใช่หลักสูตรนานาชาตินะครับ
เรียนเป็นภาษาไทยล้วนๆไม่ใช่ นะฮะเขาไม่ได้เรียนเป็นวิชาเอกนะ
ครับ
เออเขาเอกภาษาอื่นหรือเอกภาษาอังกฤษอ่ะสมมติบางคนเอกภาษาอังกฤษเนี่ยแต่เขาเรียนแค่ภาษาไทยเป็นวิชาโท
อืม
เราให้ทุนเขามาเรียนปริญญาโทสาขาภาษาไทย
ค่ะขอย้อนกลับไปนิดนึงคือลูกศิษย์ของอาจารย์กว่าที่จะเก่งมาถึงระดับเนี้ยใช้เวลาเรียนกับอาจารย์นานแค่ไหนอะคะ
เออเขาใช้เวลาเรียนแค่สองปีเท่านั้นอ่ะ สองปีนี่ไม่ใช่เวลาเต็มๆนะสัปดาห์ละห้าชั่วโมง
ค่ะ
โอ้แค่ห้าชั่วโมง
ฉะนั้นปีหนึ่งเนี่ยประมาณสามร้อยชั่วโมง
ค่ะ
ครับ
นะฮะแต่ผมก็มีหลักการว่าถ้าคุณเรียนแค่ในห้องเรียนเนี่ยคงไม่เก่งหรอก
ค่ะ
ผมไปอยู่ที่นู่นพูดง่ายๆว่าถ้าไม่ได้สอนเด็กเวียดนามแล้วไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะ แต่ด้วยความเป็นครูเราก็รู้สึกว่าเออเรามีเวลาว่าง
อืม
มาหาได้นะ
อ๋อค่ะ
เออเรามีกิจกรรมนะที่ทำให้เขาเก่งขึ้น สถานทูตมีงานสำคัญสำคัญขอส่งลูกศิษย์ไปช่วยนะ
ครับ
อ่าเช่นงานวันเฉลิมพระชนมพรรษางาน
ค่ะ
เอ่องานประชุมอะไรแต่ไม่อะไรก็แล้วแต่ลูกศิษย์เราก็จะได้
ค่ะ
นะฮะงานวันสงกรานต์สถานทูตจัด ขอลูกศิษย์ไป ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
ค่ะ
นะไปเสิร์ฟน้ำไปอะไรแต่ไม่อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
และที่สำคัญวันนั้นก็คือในช่วงที่ผมสอนเนี่ย ในรุ่นที่สองนะ มีการแข่งขันกีฬาซีเกมซึ่งเวียดนามเป็นเจ้าภาพครั้งแรกเลยระดับระดับชาติเนี่ยนะฮะ
อืม
ขอส่งลูกศิษย์ไปเลย ลูกศิษย์ไปเป็นอาสาสมัครช่วยนักกีฬาไทยแทบทั้งหมด
อ๋อ
นะฮะฉะนั้นการเรียนในห้องเรียนเนี่ยมันก็ต้องมีกิจกรรมอื่นที่จะช่วยเสริมสร้างให้เขาไอ้ความเก่งตรงนี้มันมันไม่ได้หมายความว่าอยู่ในห้อง
ก็นอกจากการเรียนวิชาการในห้องแล้วคือก็ต้องมีการฝึก
ใช่ ใช่ต้องมีการ
มีอะไรนอกนอก
ฝึกด้วยนะคะเดี๋ยว
ฝึกแล้วก็มีกิจกรรม
ห้องเรียนครับ
เดี๋ยวก็จะลืม
เสริมสร้างความรู้ประสบการณ์
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมภาษาวัฒนธรรมมันไปด้วยกัน เขาก็เลยเรียนภาษาไทยรู้ภาษาไทยแล้วใจยังเป็นไทยด้วย เหมือนเด็กไทยอ่ะเรียนญี่ปุ่นใจมันจะเป็นญี่ปุ่นนะ
ครับ
อ่านะฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นมันเป็นหลักจิตวิทยาง่ายๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำกิจกรรมให้เขารู้สึกว่าเรียนแล้วสนุก เรียนแล้วโลกมัน
ค่ะ
อ๋อ
กว้าง
ค่ะ ค่ะก็แน่นอนว่าการที่อาจารย์ได้ไปสอนภาษาไทยในเวียดนามเนี่ยอาจารย์ก็ต้องไปอยู่ที่ประเทศเวียด
ครับ ต้องไปอยู่ที่นั่นเลยฮะ
เวียดนามเลยก็อยากจะให้อาจารย์เล่าถึงถึงกับเอ่อถึงเกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่กิจกรรมที่อาจารย์ทำประสบการณ์นอกห้องเรียนที่อาจารย์มีความประทับใจอะค่ะ
อืม อีตอนที่บอกว่าโครงการนี้จะเริ่มเริ่มต้นเนี่ยนะฮะ เราก็ให้เกียรติผู้บริหารของเขาเนี่ย มาทำสัญญาความร่วมมือร่วมกันระหว่าง กรมวิเทศ
ค่ะ
ผมอยู่มสวนะฮะแล้วก็เขาก็มาจากฮานอยจริงๆแล้วก็คืออยากให้เขามามาเห็น
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราจริงจังนะ
อืม
จริงๆโครงการนี้เราไปเสนอเขานะฮะ เขาก็ ให้ ความรู้สึกที่ดีแล้วบอกโอ้ไปที่นั่นพร้อมเลย นะฮะมีทั้งที่พัก มีแอร์มีตู้เย็นมี อะไรทุกอย่างเรียบร้อย
ค่ะ
โต๊ะเขียนหนังสือก็มีนะฮะไปถึงก็เป็นอย่างที่เขาบอกนะฮะแต่สภาพนั้นเป็นอีกเรื่องนะ
ครับ
แอร์ก็เหมือนเสียงเฮลิคอปเตอร์ล่ะก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีเพื่อนเวลานอนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตู้เย็นก็ใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างเพราะว่าไฟเขา
ครับ
ค่ะ
ดับบ่อยมากเลยน้ำประปาก็
ค่ะ
อ๋อ
หยุดไหลเป็นระยะระยะโดยไม่บอกล่วงหน้านะฮะ
สมัยนั้นกี่กี่ปีมาแล้วคะอาจารย์
สิบห้าปีมาแล้วอ่ะ
สิบห้าปี
ค่ะ
แล้วก็ตึกที่เขาให้เป็นที่อยู่ของอาจารย์คนต่างชาติเนี่ย มันก็มันก็เป็นตึกร้างมาก่อน
ค่ะ
แล้วเขาก็มีข้อจำกัดอันนี้เราก็เข้าใจเขา ใช่ไหมฮะแต่เมื่อผมไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าเอ้ยเราต้องอยู่ได้สิเพราะผมเองก็
ค่ะ
ต้องบอกว่าชีวิตในวัยเด็กก็เด็กบ้านนอกนะปรับตัวไม่ยากนักอ่ะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็ต้อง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 ปรับใจให้ได้ว่าเรามาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ได้สะดวกสบายมากนัก
อืม
ค่ะ
เรามาสอนหนังสือ ถูกไหมฮะนั่นแรงใจก็คือเมื่อลูกศิษย์เราตั้งใจเรียนลูกศิษย์เราเรียนเก่งลูกศิษย์เราเรียนดีเนี่ย
ครับ
มันลืมหมดทุกอย่างนะ และที่สำคัญก็คือ ในความเป็นครูนะมั้งผมคิดว่า ต้องปรับตัวได้
ครับ
ใช่ไหมไปในหน้าที่ราชการด้วย
ค่ะ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
ครับแล้วอาอาจารย์ตะกี้พูดถึงว่า นักศึกษาเวียดนามบางคนที่จบมาเนี่ยเขาเขาก็ทั้งๆที่เขาได้เรียนมาไม่มาก แต่เขาก็สามารถสื่อสารภาษาไทยได้เท่ากับเหมือนฟังเหมือนคนไทยเลยนะครับ
อ่าความเหมือนคนไทย
แล้วอาจารย์มองว่าเวียดนามเนี่ยมีศักยภาพในการพัฒนามากน้อยเพียงใดครับเพราะว่าเราเราก็พูดถึงเวียดนามว่าเป็นประเทศที่กำลังมาแรงเหมือนกันในอาเซียนช่วงนี้ครับ
อืม คือถ้าผมมองจุดหนึ่งก็คือคนเวียดนามเนี่ยถ้าใครไปเที่ยวในระยะไหนก็ตามเนี่ยก็ยังมองว่าเขาขาดวินัยมากๆเลยในเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรนะแม้กระทั่งระบบการจราจรอาหารการกินคุณภาพชีวิตเขาเราจะมองว่าเขาด้อยกว่าเรา
ครับ
แต่วินัยอย่างหนึ่งที่เขาสูงมากก็คือ ความใฝ่รู้ ความรักในการเรียนไม่รู้เขาปลูกฝังกันมาได้ยังไง
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าความยากลำบากความแร้นแค้นของเขาในช่วงหนึ่งที่มันผ่านภาวะสงครามมา
ค่ะ
แล้วก็มองว่าการศึกษาเท่านั้นนะที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขา นั่นทุกคนจะรักเรียนต้องเรียกว่าแข่งกันเรียน นะฮะแข่งกันเรียนแต่ไม่ทะเลาะกันนะ เออไม่อิจฉาริษยากันแข่งกันเรียนแล้วก็ช่วยเหลือกัน ผมสอนภาษาเนี่ยลูกศิษย์จะลอกการบ้านกันใครจะบอกว่าเอาตอบไม่ได้แล้วเพื่อนช่วยตอบแต่ผมไม่ห้ามเลย
อืม
ผมถือว่าเขาเป็นครูอีกคนหนึ่งที่ช่วยผมต่างหาก
ครับ
ผมจะไม่เคร่งครัดเรื่องการวัดผลวัดผลของผมเนี่ยผมจะไม่เอาคะแนนเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
ผมจะมองว่าคุณพัฒนาเรื่องของภาษาหรือไม่คุณพูดได้วันนี้คุณพูดไม่ได้วงศัพท์คุณน้อยเพื่อนช่วยไม่เป็นไรผมมีเอกสารการอ่านเนี่ยเอาเธอไปช่วยกันอ่านเลย
อืม
นะฮะเราจะไม่มากำหนดว่าอ้าวล่ะใครตอบได้แล้วได้คะแนนเท่านั้นเท่านี้นั้นบรรยากาศของการเรียนมันเป็นไปด้วยความเป็นไปด้วยความสุข
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่เราก็ต้องมีการวัดผลจะวิธีการวัดผลของผมเนี่ยคือผมจะใช้วิธีการนอกจากไอ้เรื่องของการสอบโดยระบบมาตรฐานแล้วเนี่ยผมจะมองเรื่อง การร่วมกิจกรรม นะฮะ สังเกตความร่วมมือการสื่อสารของเขา ตรงนี้นะฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่ที่เวียดนามเนี่ยเขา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 รักเรียนแล้วก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเนี่ย เขามีค่านิยมในการเรียนภาษาสูง
ค่ะ
ทำไมล่ะพวกเราเชื่อไหมฮะว่า เออ คนเวียดนามเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยมองว่าเป็นประเทศที่ปิดแล้วก็เนื้อหอมพอสมควร นะฮะทุนต่างชาติก็ไปลงที่นั่นเยอะมากๆเลยใครที่รู้ภาษาต่างประเทศหาเงินได้แล้ว
ครับ
รู้ภาษาอังกฤษเนี่ยเด็กเวียดนามทุกคนถ้าอยู่ในมหาวิทยาลัยสอนภาษาอังกฤษ เป็นรายได้เสริมหมด
อืม
และก็สามารถจะทำงานเป็นล่ามเป็นอะไรได้
ครับ
เด็ก เรียนรัสเซียเรียนจีนก็จะเป็นล่ามคือคือทำหากินได้ แต่ขณะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าคุณเป็นล่ามภาษาอังกฤษเนี่ย ชั่วโมงละสองร้อยเท่านั้นนะ
อืม
เพราะ
พอเรียนภาษาไทย
คนพูดได้หลายคนใช่ไหมครับภาษาอังกฤษครับ
อ๋อพอเรียนภาษาไทยปั๊บ สี่ร้อย
อืม
เห็นไหม
ครับ
กลายเป็นภาษาไทยเนี่ยขณะนั้นเนี่ยล่ามตอนนั้นเนี่ยแพงที่สุด
อืม <chuckles> เพราะคนยังพูดได้
เพราะว่ามีคนรู้น้อย
โอ้ใช่
น้อยครับ
ใช่
มีคน
ครับ
ไหมคะ
รู้น้อยและบริษัทไทยก็เริ่มที่จะเข้าไปที่นั่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วไม่ใช่เพียงว่าเป็นล่ามที่นั่นนะ พานักเรียนที่เป็นล่ามเนี่ยบินมาเมืองไทยอีก โอ้โหมันเป็นความ ภูมิใจนะหัวใจเด็กก็พองโตกับ
ค่ะ
ครับ
เด็กในวัยนั้นๆที่ได้ คนเวียดนามยุคนั้นเนี่ยใครได้เดินทางไปต่างประเทศนี่ไม่ธรรมดา
อืม
ไปส่งกันทั้งสนามบินนะอ่าแม่พี่น้องเลยนะ
<chuckles> ครับ ครับ
ค่ะ
เอ้ยจุดหนึ่งผมขอโทษเลยว่าทำไมเด็กเวียดนามจึงมีแรงจูงใจในการเรียนภาษาไทยนี่สูงมากขึ้นเพราะตอนนั้นเนี่ยกรมวิเทศให้ทุน
ค่ะ
หลังจากคุณเรียนรายวิชา
ค่ะ
จบไปแล้วประมาณสักสามเทอมเนี่ย
ค่ะ
คุณจะมาเพิ่มพูนความรู้ในเมืองไทยได้หนึ่งเดือน อันนี้ก็ยิ่งเป็นแรงใจสูงมากๆอันนี้ผมว่าเป็นจุด
ค่ะ
ก็เรียกอะไรฮะสร้าง กระแสได้เป็นอย่างดี
ค่ะเดี๋ยวขอย้อนกลับไปที่กรมวิเทศนิดหนึ่ง
ครับ
อาจจะเดี๋ยวคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่ากรมกรมวิเทศนี้มีความเชื่อมโยงอะไรกับกรมความร่วมมือ
อ่าได้ได้ครับ
ครับ
ระหว่างประเทศของเราซึ่ง
อืม
ซึ่งเดิมเนี่ยประเทศไทยเราก็เป็นประเทศผู้รับความช่วยเหลือจากต่างประเทศซึ่งเดิมเนี่ยกรมวิเทศสหการเนี่ยก็จะดูแลในส่วนนี้ซึ่งสังกัดสำนักนายกพอต่อมาเนี่ยเราก็ได้ปรับเปลี่ยนบทบาทเป็นประเทศผู้ให้ความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนากับต่างประเทศเราก็มีการเปลี่ยนแปลงการทำงานก็ยกระดับมาเป็นกรมความร่วมมือระหว่างประเทศซึ่งสังกัดกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
ครับ
ครับทีนี้อาจารย์นอกจากที่เคยไปสอนที่เวียดนามแล้วความจริงเราเรามีเวลาเหลือไม่มากกันนะครับแต่ผมก็ทราบมาว่าอาจารย์ก็เคยสอนภาษาไทยที่เกาหลีด้วยอยากจะให้อาจารย์พูดสั้นๆสักนาทีสองนาทีเกี่ยวกับประสบการณ์ที่อาจารย์เคยไปสอนที่เกาหลีบ้าง
อืม
ว่าแตกต่างจากที่เวียดนามยังไงบ้างครับ
ครับ เกาหลีนี่แตกต่างกับเวียดนามนะเพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาเริ่มต้นสอนภาษาไทยด้วยตัวของเขาเองเลย
อืม
เมื่อประมาณสัก หกสิบปีก่อนนะ
โอ้
ยุคปักจุงฮีเลยนะฮะเขามีมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศแห่งแรกที่ที่เขาเปิดสอนคือมหาวิทยาลัยฮันกุกผมไปสอนที่นั่นครั้งแรกนะฮะ
นานมาแล้วครับ ครับ
เขาสอนขณะที่ประเทศของเขาเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสที่จะใช้ภาษาได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
เขาสอนทุกๆภาษาในโลกที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้อง ผมก็เลยมองว่าเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ที่ผู้นำเขาเขาเตรียมการเอาไว้
ค่ะ
เกาหลียังยังต่อแตะนะตอนนั้นนะ เออนะฮะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นไงบ้าง เกาหลีพัฒนา แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เขาจะ ใช้ก็คือใช้ภาษาที่เขาได้เรียนรู้เนี่ยเป็นเครื่องมือ
อืม
เมื่อเขามีบริษัทใหญ่ๆมีการลงทุนในระดับชาติลงทุนข้ามชาติเขามีคนของเขาพร้อมไปแล้ว
ครับ
เขาสอนเวียดนามตั้ง สี่ห้าสิบปีที่แล้ว คนไทยยังไม่รู้จักเวียดนามด้วยซ้ำไปตอนนั้นนะมองว่าเวียดนามคือประเทศ ที่ไม่ควรไป
ค่ะ
ประเทศสังคมนิยมอะไรทำนองนั้นนะฮะ
ค่ะ
นี่คือคือการเตรียมการของเขานะฮะแล้วก็คนเกาหลีก็จะรักเรียนภาษาเช่นเดียวกัน ถูกไหมฮะแต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากเวียดนามเนี่ยผมมองว่างี้ก็คือเมื่อเกาหลีเขาพัฒนาก้าวหน้าเนี่ยเขาก็จะมองในแง่ว่าเขาเหนือกว่าเรานะ ในแง่ของค่านิยมในทางเขาเรียกว่าทาง เอ่อความสัมพันธ์หรืออะไรๆเขาเจริญแล้ว
ครับ
นะฮะนั้นภาษาไทยก็เป็นภาษาที่เขาเรียนแล้วเขารู้สึกว่า เรียนไปเพื่อเสริมให้เขามีโอกาสได้มาเที่ยวเมืองไทย
อืม
อ่านั้นเป็นกระแสเพราะไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวแต่อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่มองงั้นคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมองว่าบริษัทเกาหลีกำลังรุกไปในประเทศรอบทั่วโลก
ครับ ครับ
เขาอยากจะมาทำงานต่างประเทศ ภาษาไทยถ้าเขาเก่ง เขาได้ทำงาน นั้นบริษัทมีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นซัมซุงเป็น แอล จี เนี่ยเวลาเขาส่งคนมาเมืองไทยเขาต้องดูว่าคุณรู้ภาษาไทยแล้วหรือเปล่า
ครับ อืม
ค่ะ
เขาส่งมาได้ตรง
ก็เป็นมุมครับ ครับ
ถูกไหมตรงกับงาน
ครับ ก็เป็นมุมมองการเรียนภาษาที่ต่างกันไปนะครับจากประเทศที่อาจจะความระดับการพัฒนาไม่ไม่ถึงเมืองไทยก็มองว่าอ่าเป็นการเรียนภาษาเพื่อที่จะมีโอกาสในการ
อ่าต่างกันไป อ่า
ในการทำงานในในการเพิ่มรายได้ให้ตัวเอง ส่วนในประเทศพัฒนาแล้วอย่างเกาหลีเขาก็จะมองว่าเป็นโอกาสในการขยายธุรกิจ
อืมใช่
เข้ามา ในเมืองไทย
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังซึ่งช่วงนี้ก็มาถึงช่วงแรกของรายการเราแล้ว ซึ่งในวันนี้ก็อาจจะทำให้คุณผู้ฟังพอเห็นได้ว่ากระทรวงการต่างประเทศของเราเนี่ยมีภารกิจที่หลากหลายมาก โดยเฉพาะในส่วนของความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งในการดำเนินดำเนินนโยบายทางการทูตอย่างสร้างสรรค์ในด้านระดับประชาชนประชาชนและด้านวัฒนธรรมค่ะ